เนาะ ระบบขนนก พอปลดไอ้เลเวลสี่สิบห้าเนี่ย มันจะมี quest guide ขึ้นมาเนี่ย Valkyrie Fisher เนี่ย ไปเดิน quest มันก่อน ปลดปลดล็อก quest มัน ว่ามันจะขึ้นเป็นรูปปั้นตรงเนี้ย มา เหมือนเดิมอะที่บอกอะก็มันจะมี ช่องแรกเป็นโจมตี ช่องที่สองเป็นป้องกัน สลับกันไป สามโจมตีสี่ป้องกัน ห้าโจมตีสี่ป้องกัน มันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆตามเลเวล ทีเนี้ย ตอนแรกมันเปิดมาเนี่ยปุ๊บ เราต้องใส่อะไร ตอนนี้เรายังไม่มีขนนกเลยนะ ไม่มีเก็บไว้เลยนะ ไอเนี่ยที่มัน drop มากระดันอะไอพวกสีฟ้า อย่าใส่ให้เห็นนะสีฟ้า โคตรกระจอกอะนะ ดูดิ พี เดฟ พี เอ็ก Tag นิดหน่อย เนี่ย เดี๋ยวเราจะหลังจากเนี้ย เราจะลงดันไอ Helheim normal ได้ แล้วมันจะได้ขนนกเนี่ย ทุกวันทุกวันทุกวัน เรื่อยๆเลย ไอพวกสีฟ้าเนี่ย อ่ะ เอาเอาไปทำอะไร เอาไปย่อยครับ นี่ ย่อยครับ ย่อยขนนกอย่างเดียว สีฟ้าย่อยทิ้งอย่างเดียว แล้วก็สีม่วงที่เราไม่ได้ใช้ ก็ย่อยเหมือนกัน สีม่วงที่ไม่ใช้คือ ตัวนี้ สมมติเราลงดันเราได้ เราเล่น อ่า เราเล่น เราเล่นไนท์อย่างเงี้ย อ่ะ แม่งได้ Dex มาไม่ใช้ ได้ Int มาไม่ใช้ สีม่วงนี่เราย่อยได้ที่ไม่ใช้ สีม่วงมันจะมีสาม stat อย่างที่บอก มี Strength มี Dex มี Int นี่มันจะมีสาม stat นี้ เมื่อกี้มันเปิด อ่า สี่ช่องใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน นี่นะ เข้ามาที่ขนนก อันแรกเปิดสี่ช่อง เดี๋ยวเราจะใส่นี่ไปก่อน เราจะใส่สามทองกับหนึ่งม่วงไปก่อน เพราะว่าช่องช่องนี้มันเปิดเลเวลห้าแปด มันก็ยังไม่เข้า stat นี่ stat มันจะเป็นอันนี้ สี่ สี่ทองหนึ่งม่วง อันนี้ นี่มันจะบวก stat ข้างล่างเนี่ย พระอะ พระเล่นเล่นเซตเล่นอันนี้พอ สามทองสองม่วงพอ มันทำมันจะได้ทำของง่ายๆ หรือว่า อ่า ถ้ามีงบก็ทำสี่ทองหนึ่งม่วงไปเลย แต่เราเริ่มเริ่มเนี่ย เราเริ่มเปิด ขนนกมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่สามทองหนึ่งม่วงก่อน เราจะหาจากไหน ก็เมื่อกี้เลย เข้าไปที่กระเป๋าก็ได้นะ แล้วกดไปที่ด้านขวาบนน่ะ คะแนนน่ะ แล้วก็มาที่ร้านค้า อืม ปึ๊บ สี่ มีอยู่สี่สิบ อาจจะยังใส่ไม่ได้ด้วยนะเนี่ย อ่ะ แลกเด็กมาก่อน แลกเด็กมาก่อนเลย ได้ใช้แน่นอน แล้วก็ไปที่ shop Diamond Shop นะ มันจะมีขนนกสีทอง อันเนี้ย พี วี อี Damage Bonus พี วี อี Damage Bonus ซื้อนี้ หนึ่งอัน ซื้อสีดำอีกหนึ่งอัน โห มันยังปลดไม่หมดเลยนะเนี่ย ขนนกมีไม่พอใส่นะเนี่ย ใส่ไปก่อน แต่อย่าห้ามเอาสีฟ้ามาใส่เป็นอันขาด อันนี้ใส่สีทองเข้าไป อันนี้ใส่สีใส่ Dex ไป อันนี้ใส่ตามสายนะ Dex Int Strength แล้วแต่อาชีพนะ อันนี้ก็จะเป็นมีอันเดียว สีทอง ทีเนี้ย ตอนเนี้ยมันยังมันก็ยังใส่กันไม่ครบหรอก เพราะไม่มีนอกจากว่าเราเราจะซื้อจาก shop shop ก็ไม่มีมั้ง อ่ะ shop มี เดี๋ยวดูก่อนนะ พี วี อี Damage Bonus เนี่ย ช่วงต้นอาจจะต้องใช้หัวแมวซื้อไปก่อน แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้เติมนะ ใครที่ไม่ได้เติมนะ รอนะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะปลด มันจะมีเหมือนเหมือนตรงนี้เลย เหมือนกัน มันจะมีรูนเหมือนตรงนี้ แต่ว่า ตอนนี้มันยังไม่ปลด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใส่อันนี้ให้ดูก่อน พี วี อี เนี่ยมันดูดีๆนะ มันอันนี้ พี วี อี นะ อันนี้ พี วี พี นะ พี วี พี เรายังไม่ต้องทำมันนะ เนี่ยเราทำ พี วี อี ก่อน ง่ายๆเลย พี วี อี อืม เดี๋ยวเราอ่ะซื้ออันนี้ไป พี วี อี กับสีดำ พี วี อี ถ้าไม่ได้เติมเงินยังไม่ต้องมาซื้อตรงหัวแมวนะ เดี๋ยว Diamond Shop มันจะโผล่ มันจะขึ้นมา มันจะขึ้นมาให้ซื้อแต่ไม่รู้ว่าเลเวลอะไร อ่านี่เราก็จะใส่เข้าไป เดี๋ยวทำให้มันสวยงามหน่อยดีกว่า ปึ๊บ ใส่เข้าไป ทีเนี้ย ไอ แล้วไอ้ทองอีกอันนะพี่มันเอาไหนก็นั่นแหละอย่างที่บอกพอเราได้ แล้วเราจะย่อยขนนก แป๊บนึงใส่ก่อน เนี่ย ไอช่องเนี้ย ตอนนี้เราขนนกแล้วมันยังน้อยในกระเป๋าอะ มันเอามาย่อยไม่ได้แต่เดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะมีเต็มเลย เราก็จะมาที่ อาร์ โอ Shop ใช่ไหมแล้วก็ไปที่ขวาบนที่คะแนน แล้วก็จะมาที่ขนนก เนี่ยเดี๋ยวพอเราย่อยเดี๋ยววันนี้เราลงดันเราย่อยปุ๊บมันจะได้เพิ่มใช่ไหมพอได้เพิ่มปุ๊บเรามาซื้อตัวนี้ใส่ ซื้อทองตรงนี้ใส่ไปอีกอันหนึ่งก็เท่ากับตอนนี้จะเป็นสามทองหนึ่งม่วงแล้ว แล้วพอเวลห้าสิบแปดก็ไปซื้อทองมาใส่อีกอันหนึ่ง แค่นั้นเอง ยี่สิบห้า ตอนนี้มันก็จะใส่ได้แค่นี้ แค่นี้แหละ ต้องลงดันแล้วก็เอาขนนกมาย่อยอันนี้ก็ใส่แค่นี้ไปก่อน ข้างบนจะได้สามทองหนึ่งม่วง วันนี้นะ ข้างล่างก็จะได้ อาจจะได้ อาจจะได้สามทอง แล้วก็ไปรอสี่สิบเจ็ดใส่ม่วงเพิ่มอีกอันหนึ่ง อืม stat ไอตัวบนห้าสิบเลเวลห้าสิบแปด อันนั้นหกสิบ อ่าเนี่ยถ้าถ้าเปิดห้าสิบแปดเราถึงจะมาได้ stat เต็มเต็ม นะ อืม ยังลงดันไม่ได้ขนนกมันไม่มีมามาย่อย เดี๋ยวมันก็จะได้ขนนกมันได้มาจาก อ่าดูอีเวนต์ก่อน ตรงนี้ แอปเฮม กวาดล้างเห็นไหม ได้ขนนกมาแล้วสิบสิบกล่องเราเปิด มันก็จะผสมกันมาสีฟ้าสีอะไรอย่างเงี้ยสีฟ้าไม่ต้องใส่นะ ใส่ไปก็เหมือนไม่ใส่อ่ะ เนี่ยอย่างสมมติเอ้ยพี่แม่งมีฟ้าว่ะพี่ใส่ปะ ใส่ไปก่อนไหม ไม่เอานะ <laughs> เนี่ยใส่ปุ๊บเรา up level เฮ้ยพลังขึ้นเยอะดีแต่มันไม่ได้เก่งขึ้นนะ อ่าเมื่อกี้เราได้มาสิบอันน่าจะเป็นฟ้าหมดนะ อ่ะเนี่ยย่อยแม่งเลยเนี่ยย่อยเข้าไปดิ ย่อยย่อย ย่อย อ่ะพอย่อยเสร็จปั๊บ มาซื้อขนนก ตอนนี้เรามีหกสิบห้า หกสิบห้าซื้อไม่ได้เห็นป่ะสีทองมันเป็นแปดสิบเราก็ปล่อยมันไว้ก่อนเราก็มาซื้อที่ตัว defense ซื้อมามาซื้อที่ตัว defense นี่ เดี๋ยวดูก่อนนะ P def บวกสอง Max เอช พี P def บวกสอง M def บวกหนึ่ง วิทบวกหนึ่ง Max เอช พี ยี่สิบอ่ะอันไอไออันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นของพวก Knight พวกสายแท้งอ่ะ ของ Knight P def Max เอช พี ยี่สิบ M P def กับ M def ไม่รู้ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพี่นะจะใส่นี่ว่ะ บวกเลือดยี่สิบไปเลย ซื้อแม่งเลยนี่ ต้องมาใส่ อ่ะ ตอนนี้จะมันจะได้อยู่แค่ประมาณนี้ก่อน สีฟ้าย่อยอย่างเดียวนะ ไม่มีการเอามาใส่นะ ย่อยเท่านั้น อ่า มันจะได้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรา เราได้ขนนกมาเพิ่ม เราก็จะมาแลกแลกสีทองมาใส่ตรงช่องนี้นะ มันก็จะจบ แล้วก็ไล่ไล่ลงไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยแต่ละแถวละแถวไปเรื่อยเราพอทำแต่ละแถวเสร็จปั๊บ เราค่อยมาอัพไล่ตรง tier ตรงนี้ ที่เป็น tier หนึ่ง tier สองอะไรเงี้ย อ่ะมันก็จะเก่งขึ้น กับอีกที่หนึ่งที่มัน drop ขนนก เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันบังว่ะจะอยู่ในนี้ มันจะลงได้อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอ่ะแปดครั้ง วันละสองเท่ากับว่าเราลงได้แค่สี่วันวันละสองครั้ง ในหนึ่งอาทิตย์เราลงได้แค่สี่วันวันละสองครั้ง มันจะมันจะเป็นดันเนี่ย Helheim Nightmare อ้าวแม่งยังไม่ได้ทำ quest อ่ะ อ่านี่แหละไอ้เรื่อง Helheim เดี๋ยวบอกอีกทีมันมันค่อนข้างยากนะ ถ้าไปลงกับตี้มั่วเนี่ย โอกาสโอกาสไม่ผ่านอ่ะโคตรสูงเลย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยต้องลงเป็นตี้ห้าคนแล้วตี้ต้องต้องแน่นพอสมควรอ่ะ ไม่งั้นไม่ผ่าน พอไม่ผ่านปั๊บมันไม่ได้ของไอ้นี่ได้มาอีกสองอ่ะประมาณนี้